สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการพบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคนนะคะ
สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเรา
เรามาเริ่มที่พระคำจากสดุดี ยี่สิบสาม ข้อ ห้า ค่ะ พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ อาจารย์คะ ในสดุดีตอนนี้พระเจ้าบอกอะไรเราคะ
สิ่งที่งดงามมากเลยครับ บนโต๊ะนั้นมีขนมปังและน้ำองุ่น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระกายและพระโลหิตของพระเยซู และประเด็นที่สำคัญมากคือ โต๊ะไม่ใช่ถูกจัดหลังจากศัตรูออกไปแล้ว แต่ถูกจัดตรงกลางความขัดแย้ง ความเจ็บป่วยและปัญหา
เหมือนพระเจ้าบอกว่า
ใช่เลยครับ พระเจ้าทรงให้พระพรกลางพายุไม่ใช่หลังจากพายุผ่านไป
หลายคนกลัวว่าตัวเองไม่คู่ควรรับศีลมหาสนิทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความคิดแบบนี้ทำให้คนจำนวนมากกลัวไม่กล้าเข้าใกล้โต๊ะพระพรของพระเจ้า แต่ความคิดนี้ไม่ใช่พระกิตติคุณเลยครับ
แล้วเหตุผลที่เราคู่ควรคืออะไรคะ
เราไม่ได้คู่ควรเพราะเราทำดี การตอบสนองที่ถูกต้องที่สุดคือ ไม่ใช่พูดว่าเราไม่คู่ควร แต่พูดว่าพระเยซูข้า ข้าพระเจ้าขอรับสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมด้วยความยินดี
ส่วนที่คนเข้าใจผิดมากคือ เรื่องพิพากษาในหนึ่งโครินธ์สิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พระเจ้าไม่ใช่ผู้ทำให้คนป่วย เพราะพระคัมภีร์บอกว่าพระบุตรไม่ได้มาเพื่อพิพากษาโลก แต่เพื่อให้โลกได้รับความรอดในยอห์นสามข้อสิบเจ็ด และคำว่ารอดหรือโซโซ หมายถึงการรักษา การคุ้มครอง ความสมบูรณ์ สุขภาพดี พระเยซูมาเพื่อช่วยเราให้รอดจากผลของการล้มลง ไม่ใช่เพื่อพิพากษาเพิ่มครับ
นี่เป็นมุมมองใหม่มากเลยค่ะ
ใช่ครับ ขนมปังเท่ากับการรักษาและกำลังของร่างกาย น้ำองุ่นเท่ากับความชอบธรรมและการชำระ เมื่อเรารับด้วยความเข้าใจ เรากำลังรับสุขภาพชีวิต ความแข็งแรงและสันติสุขครับ
สรุปแล้วคนจำนวนมากกลัวโต๊ะพระพรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ความจริงคือโต๊ะนี้ถูกจัดไว้เพื่อคนที่ต้องการความเมตตา ไม่ใช่รางวัลของคนดี ศีลมหาสนิทคือยารักษาโรค ไม่ใช่บทลงโทษสำหรับคนที่มีปัญหา สรุปได้ง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง โต๊ะพระพรถูกจัดไว้กลางปัญหา สอง คุณคู่ควรเพราะพระเยซูไม่ใช่เพราะตัวคุณ สาม ศีลมหาสนิทคือทางออกจากความอ่อนแอ สี่ พระเจ้าต้องการให้คุณรับสุขภาพความแข็งแรงและสันติสุข ห้า อย่าถูกความกลัวปล้นพระพรของคุณอีกต่อไป
ลองใช้คำถามนี้ทบทวนดูนะคะ หนึ่ง อะไรคือความเข้าใจผิดเรื่องการรับศีลมหาสนิทที่คุณเคยมี สอง เมื่อคุณเข้าใจว่าศีลมหาสนิทคือทางหลบหนี ไม่ใช่การพิพากษา ความรู้สึกในใจเปลี่ยนไปอย่างไร สาม คุณอยากเห็นอะไรในสุขภาพหรือสภาพจิตใจของคุณ เมื่อรับศีลมหาสนิทด้วยความเชื่อ
หลังสุดท้ายนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเยซูเจ้าขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเป็นทางหลุดพ้นของเรา ขอให้ข้าพเจ้ารับศีลมหาสนิทด้วยความเข้าใจใหม่ ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเชื่อในพระโลหิตและพระกายของพระองค์ ข้าพเจ้ารับการรักษา รับกำลัง รับความสมบูรณ์ และชีวิตที่เต็มล้นเสมอ ในพระนามพระเยซู อาเมน
อาเมนค่ะ จำไว้นะคะ โต๊ะพระพรของพระเจ้าถูกจัดไว้ท่ามกลางพายุ ไม่ใช่หลังจากพายุผ่านไป และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ